สวัสดีครับ Cactusminecraft นะครับ นี่วันนี้ how to ทิ้ง astrophytum นะครับ มันเยอะจริงๆนะ เราต้องการใช้พื้นที่เราก็ต้องการที่จะเก็บแต่ต้นสวยๆไว้นะครับ นี่อย่างต้นนี้มันเหี่ยวใช่ไหม how to ทิ้งก็คือ นี่ครับลงถังไปเลย หลายคนถามว่าทำไมไม่เอาไปขายถูกๆใช่ไหมครับคำตอบก็คือ ไม่มีใครซื้อนะครับ <laughs> เพราะมันเป็นหน้าไม้ที่ไม่สวยแล้วก็ไม่มีราคาครับ เอาไปให้คนอื่นก็เสียมารยาทครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บแต่ต้นที่หน้าสวยๆนะฮะอย่างต้นนี้ผิวม่วงเห็นไหมฮะ People purple skin นี่ purple skin นะฮะ ต่อไปนี้เราจะมาทำคลิปช็อตเรื่อยๆแล้วนะฮะ เพราะว่าทำคลิปยาวเราไม่ค่อยมีใครชมครับเห็นไหมต้นที่เป็นตัวเว้าตัวยามาแล้วก็เก็บไว้นะครับ โอเค